น้องไปไหนครับ
อ่าว่าจะไปลาดพร้าวร้อยหนึ่งอ่ะจ้า
อ้าวในคนบ้านเดียวกันลูกไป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 ด้วยกันเลย
อ๋ออ่าจ้าจ้าจ้าไปก็ได้จ้า
ไปเถอะไปเถอะ
อืมน่านถึงแท้พี่จ๋าพี่จ๋าใกล้จะถึงหรือยังจ้านี่ใกล้เอ่อเกือบจะสามชั่วโมงแล้วจ้ายังบ่ถึงพี่สาวหนูบอกว่าจากบขสไปลาดพร้าวร้อยหนึ่งมันใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีเลยจ้า
โอ้ยรถมันติดหนูใจเย็น
อ๋อจ้า
แยกหน้าเดี๋ยวแยกหน้าถึงแล้วลูก
อ๋อจ้าจ้าจ้า
ถึงแล้วหนูค่าโดยสารหนึ่งพันบาท
ป้าพันบาทเลยบ่จ้าคือแพงแท้พี่สาวหนูบอกว่าร้อยเดียวเองนะจ้า
สมัยนี้ไม่มีแล้วหนูร้อยบาทนะจ่ายมาพันหนึ่งอะถ้าไม่จ่ายได้เรียกคุณตำรวจมาเคลียร์จะไง
อุ้ยเอิ้นตำรวจเลยบ่จ้าอุ้ยอย่าเอิ้นจ้าเดี๋ยวสันหนูยอมใจก็ได้จ้าพันหนึ่งก็ได้จ้า
ระวัง เหตุการณ์เช่นนี้อาจเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งที่ควรทำในการใช้บริการของบขส เมื่อถึงจุดหมาย กรุณาตรวจสอบสิ่งของก่อนลงจากรถโดยสาร
เอาไปไหนครับ
อ๋อว่าจะไปลาดพร้าวร้อยหนึ่งอ่ะจ้า
อ๋อไปกับพี่เลยไปไปไป
อย่าหลงเชื่อคนแปลกหน้า
อ๋อบ่บ่เป็นหยังจ้าเดี๋ยวหนูไปติดต่อประชาสัมพันธ์เมืองก็ได้จ้าเดี๋ยว
ขอบคุณหลายๆ
จ้าเดี๋ยวไปติดต่อประชาสัมพันธ์เมืองจ้า
สังเกตป้ายบอกทาง จุดต่อรถ จุดขึ้นแท็กซี่มิเตอร์ จุดขึ้นรถเมล์ หากมีข้อสงสัยให้ติดต่อเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์
น้อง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 ไปไหน
อ๋อว่าจะหารถไปต่อโคราชครับ
โคราชนะไปไปกับพี่ไปพี่พาไปไป เร็วไหมน้อง
เร็วครับพี่เท่าไหร่ครับ
สองร้อย
ฮะแค่โค้งเดียวเองนะพี่เนี่ย สองร้อยเลยเหรอพี่
นั่นแหละราคานี้ทั้งนั้นแหละจะให้ไม่ให้อย่าลืมมีเรื่องไง
สองร้อยเลยเหรอพี่
เออ
แค่โค้งเดียวเองนะ
นั่นแหละสองร้อยมาเร็วๆ ไปไว
ระวัง เหตุการณ์เช่นนี้อาจเกิดขึ้นกับคุณ
โอเค
หากท่านต้องการต่อรถโดยสารไปยังจังหวัดหรือภูมิภาคอื่น ท่านสามารถเดินตามป้ายบอกทางมายังสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักรขาออก เพื่อซื้อตั๋วโดยสารภายในอาคาร หรือติดต่อประชาสัมพันธ์เพื่อสอบถามเส้นทาง และหากท่านต้องการใช้รถรับจ้างสาธารณะ โปรดสังเกตป้ายแสดงอัตราค่าโดยสาร หรือบัตรประจำตัวของผู้ให้บริการให้ชัดเจน
น้องไปไหนคะ
ไปโคราชครับพี่ครับ
มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย หาตั๋วโคราชอยู่ใช่ไหม
ครับ
นี่ไงตั๋วโคราช
ครับผมหาตั๋วโคราชปหนึ่งครับ
นี่ไงตั๋วโคราชปหนึ่ง รถส่งแค่นี้นะไม่มีคนน้องต้องไปหารถต่อเอง
เอายังไม่ถึงโคราชเลยครับพี่
น้องจะลงหรือไม่ลงอ่ะพี่พูดกับน้องดีๆแล้วนะ
เอา
ระวัง เหตุการณ์เช่นนี้อาจเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งที่ควรทำในการใช้บริการของบขส
น้องไปไหนคะ
ไปโคราชครับพี่ครับ
มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย หาตั๋วโคราชอยู่ใช่ไหม
ครับ
อย่าหลงเชื่อคนแปลกหน้า
นี่ไงตั๋วโคราช
เอ๊ะชุดแบบนี้มันไม่ใช่เจ้าหน้าที่ขายตั๋วนี่ เดี๋ยวผมไปถามเจ้าหน้าที่ขายตั๋วดีกว่า
ซื้อตั๋วโดยสารในช่องจำหน่ายตั๋วเท่านั้น
สวัสดีครับพี่พอดีผมจะเดินทางไปโคราชนะครับ
ไปกี่ที่คะหนึ่งที่
ที่หนึ่งครับ
ทีค่ะผู้โดยสาร
ครับผม
ดูตั๋วให้เรียบร้อยนะคะ
ตรวจสอบรายละเอียดในตั๋วโดยสารให้ถูกต้อง
ตั๋วปหนึ่งกรุงเทพโคราชวันที่สิบสี่เมษาโอเคถูกต้อง
เพราะความปลอดภัยของคุณคือหัวใจในการบริการของเรา สิ่งที่ควรทำเพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินของท่านในการใช้บริการของบขส เมื่อถึงจุดหมาย กรุณาตรวจสอบสิ่งของก่อนลงจากรถโดยสาร อย่าหลงเชื่อคนแปลกหน้า สังเกตป้ายบอกทาง จุดต่อรถ จุดขึ้นแท็กซี่มิเตอร์ จุดขึ้นรถเมล์ หากมีข้อสงสัยให้ติดต่อเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ อย่าหลงเชื่อคนแปลกหน้า ซื้อตั๋วโดยสารในช่องจำหน่ายตั๋วเท่านั้น ตรวจสอบรายละเอียดในตั๋วโดยสารให้ถูกต้อง หากมีข้อสงสัยให้ติดต่อเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ ด้วยความปรารถนาดีจากบริษัทขนส่งจำกัด ขอบคุณครับ